จริงๆแล้วคันหูเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งบางคนเนี่ยเช่นเชื้อราเป็นต้น
ค่ะ
บางคนเชื้อราขึ้นก็ทำให้เกิดการคันหรือว่ามีภาวะของหูชั้นนอกอักเสบนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการปั่นเนี่ยบางทีอาจจะยิ่งทำให้ภาวะที่เราเป็นเนี่ยซ้ำซ้อนแล้วก็หนักกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอเขาก็จะมาดูว่าเป็นจากสาเหตุอะไร แล้วคุณหมอก็จะมีการให้ยา
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่มีแค่ภาวะหูชั้นนอกอักเสบโดยที่ไม่มีขี้หูมาอุดตันอะไร ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ยาหยอดค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ายาหยอดบางอันก็จะสามารถช่วยแก้คันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ควรไปซื้อเอง
ค่ะ
เพราะว่าเบื้องต้นเรายังไม่แน่ใจว่าเราเป็นอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นเชื้อราอยู่ในหูอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราไปซื้อยาหยอดเองโดยที่เชื้อรามันยังอยู่ในหูอะค่ะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ยาเนี่ยแทนที่จะโดนผิวใช่ไหมคะ มันก็ไปโดนตรงเชื้อรา มันก็ทำให้ไม่เกิดการรักษา เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก่อนที่จะหยอดยาเนี่ยควรจะทำความสะอาดหูก่อนให้โล่ง
อืม
เพื่อที่จะให้ยาเนี่ยค่ะ มันซึมเข้าไปโดนตามผิวที่มันเกิดการอักเสบหรือว่าทำให้เกิดการคัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งปั่นก็อาจจะยิ่งคัน ยิ่งคันก็ยิ่งปั่น อันนี้มันจะยิ่งเป็นวัฏจักร เพราะฉะนั้นที่